อ้าว ขึ้นแล้วนะครับ เฮ็ดเองบ่นี่เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองครับ
นี่สมัยเป็นเด็กเคยเล่นไหมครับนี่เขาเอิ้นว่าวหยังหนู
ว่าวแม่ลูกครับ
ว่าวแม่ลูกนะครับนี่บ่มีธนูเนาะ
ไม่มีครับ
โอ้นะครับเจอเด็กๆกำลังเล่นว่าวกันนะครับโอ้ โอ้ยลมแห้งเว้ยลมแห้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้หางมันสั่นพนังมันแซวแล้วนั่นลงแล้วนั่น หางสั่นโพดโอ้ย หางสั่นหางสั่น ใส่เสือกเสือกเสือกก็ซื้อมาเองบ่
บัวครับ
ยืมหมูมาโอ้อยู่บ่ไดนี่
ป.3ครับ
ป.3โอ้โรงเรียนบ้านหนองแปนนี่บ่
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแปนนะครับตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณนู่นเด็กๆกำลังเล่นว่าวกันนะครับนู่น
โอ้ย
หางมันสั่นมาหนูหนูหางสั่นเห็นว่ามันแซวลงแล้วนั่น ต้องใส่หางอีก นู่นยังอันนี้อยู่พวกแลนมือนี่บ่
ฮะ
พวกแลนมือนี่บ่
ว่ามันหนีผมแรงมันหนีครับแต่
โอ้มันมีลมเอาแลนมาดิแลน โอ้บรรยากาศเอาคืนแรกก็ดินั้นมันหนักหางอ่ะมันไอหัวมันหนักนั่นเว้ยบ่เสือลุง <laughs> หนักหัวใส่หางอีกใส่หางอีก แล้วอีกกี่บ่เห็นว่ามันแซวเห็นบ่ มันแซวลงโอ้
มันหมุนเลย
นั่นดีนั่นลงปลาเขาเพิ่นแล้วเหรอ
นี่เรียกว่าผมว่า
ใส่ เฮ็ดเองบ่นี่
เรียกเลย
โอ้
มันก็หัวมันหักครับ
เอาอันยังเป็นหางมันบัดนี้
ผมใส่กระดาษดิ
บ่ กระดาษต่อเอาอั่นบ่
ครับ
โอ้ต้นนั้นต้นใส่กระดาษหยัง หนูใส่กระดาษหยังโอ้กระดาษปูนละของแท้
กระดาษปูนครับ
เอาแลนมานี่แลน นั่นโอ้ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ว้าวแม่ลูกนะครับ โอ้แซวแซวแซว อ้าวล่วงแล้วล่วงแล้วใส่ปลาเข่าระวังผู้เฒ่าด่าเด้อ <laughs> เอาลุงสวัสดีครับ มาเบิ่งได้หน่อยแลนวาว
ไปไหนนี่
สิไปบ้านสังทองครับ ครับ
เดี๋ยวจะดึงเดี๋ยวล่ะ
มาได้ใส่หรือ
เอามันเหมือ
มันหางมันหน่อยผมว่า
งูเห็ดวาวบ่ไม่เข้า
ไผเฮ็ดไห้ก็วาวนี่ไหม
วาวแล้วนี่ผมเฮ็ดเองแต่หลวงปู่เขาเฮ็ดวาวแบบบ่มีหางให้ผม
โอ้ยหางมันสั่นโพดนั่นเพิ่นบ่อันนี้ตาเราเบิ่งหายอยู่น่ะเห็นบ่หางมันสั่น
ผมมีหางใส่
โอ้ ใส่หางเด้อหนูใส่หางอีกเด้อเอาเพย่างไหมเอาผ้าย่างมัดเอา เออนั่นบ่ใส่ก็ใส่เสือก ใส่ตัวฟางแหมมัดหางมันอีกเด้อ เอาละครับว่าหางมันสั้นอยู่นะครับแต่เด็กๆก็พยายามกันนะครับสำหรับการ วิ่งว่าวนะครับหรือว่าปล่อยว่าวในวันนี้นะครับอ้าวเป็นบรรยากาศ นึกถึงตอนเป็นเด็กนะบันทึกคลิปกับหนูๆน้องๆหน่อย